เฮ้ยแบบสุด
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ ทายมาสิ
ทายมาสิ
รายการที่จะทายทุกอย่างในจักรวาลอนิเมะ
อนิเมะ โว้ย
พบกับผมเบส
อัน
เซ็นครับผม
สามคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมโอ้วันนี้เราก็อยู่กันที่
เออ
อี พี สามแล้วนะ เรียกได้ว่า
ใช่แล้วอ่ะ
สอง อี พี ที่เราออนไป
โคตรสนุก
จริงเปล่าวะ
ยากชิบหาย
สนุกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับ
สนุกสนุกมาก
เออ
สอง อี พี ที่ผ่านมา เราทายอะไรไปบ้างนะ ทายเสียงเอฟเฟกต์
เออ ใน
อ่ะมี
ในเงาเอ่อ
กับทาย item
อ่า item ใช่
item
คิดว่า อี พี นี้เราจะทายกันอะไรกันดีวะ
อาหารไหม
ทายอาหารเหรอ
อืม ทรงผมเปล่า
เออ
คือเราไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ว่าไอทีมงานมันเตรียมอะไรมาเว้ย
อืมแต่สองแต่สอง
รอเซอร์ไพรส์
อี พี ที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งอะได้คะแนนน้อยตลอดเลยไม่รู้ไหม
มึงไง
อ๋อ
เหรอ
อี พี นี้ก็คือกูจะตั้งใจมากขึ้นอะจริงๆอะ
อ่า
เออเอาง่ายคือเอา
คือคราวนี้จะ
ใช่
จริง
comeback เลยนะคำว่าเซียนอะคำว่าเซียนใน
ใช่ใช่จะคำ
อี พี หนึ่งจะกลับมาฮะ
ใช่ใช่เราจะกลับมานะ คนดูคนดูตั้งหน้า
คือคุณเอาจริงแล้ว
ตั้งหน้าตั้งตารอเลย
โอเค
ตั้งหน้าตั้งแต่เราเลย
อ่ะพอไหมล่ะ
วันนี้เล่นเกมอะไรครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมฉากเปิดนี้มาจากอนิเมะเรื่องอะไร
เอ้ยโอ้โห
แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อย วันนี้เรามีของรางวัลให้กับผู้ชนะ อยู่ด้านหลังกันทุกคนเลยเป็น
เฮ้
อุ้ยมาตั้งแต่เมื่อ
โมเดล
ย
ไหร่
เป็นโมเดลโฮดากะจากเรื่อง Weathering with You นะครับ ของแท้จาก Pop Up เลย
โอ
โอ้
้
โอ้
ย
ยเท่าไหร่
อันนี้ราคาเท่าไหร่
พันสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
โหงบไหนจากไหนครับ
ตัง ตังไหนอะ
งบบริษัท
โอ้โห
<laughs> จนเลยทุกคน
ชนะคือเอากลับเลยชนะเอากลับเลยนะ
ไปเลยเอาชนะกลับเลย
กลับเลย
ถ้าเกิดเสมอนี่คือยังไงฉีกเหรอคนละครึ่ง
<laughs>
ใช่ไหม
อ่าโอเค
อ่ะถ้างั้นไปดูกติกาเล
ไปเลย
ย
ทายฉากเปิดในอนิเมะมาจากเรื่องใด วิธีการเล่นจะมีซีนเปิดอนิเมะตอนแรกในแต่ละเรื่อง
ราชอาณาจักรฟิโอเร
ผู้เล่นทั้งสามคนมีสิทธิ์ตอบได้เพียงคนละหนึ่งครั้งว่ามาจากเรื่องใด
เป็นอาณาจักรที่มีประชากรอาศัยอยู่ราวๆเจ็ดล้าน
ถ้าตอบถูกก็รับไปเลยหนึ่งคะแนน ผู้เล่นคนไหนมีคะแนนมากสุดจะเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัลสุดพิเศษโอ้
โอ้ย
เป็นไรยากเกิน
วันนั้นน่าจะได้อยู่อ่ะ ก็ดูเยอะอยู่นะแต่ว่าบางครั้งแม่งจำไม่ได้เว้ยฉากเปิดอ่ะ
เออเออจริง
อ่า
ไอคนมังงะก็ถือว่า
เหมือนกัน เออใช่ใช่คนดู
ด้อย
อาจจะได้น้อยหรือเปล่า
ดูมังงะอาจจะได้น้อย
อดนะอดรางวัล
อืม
ดูกัน
ไป
เออเล่นเลยมา
ข้อ
เริ่มกันเลยดีกว่าไปครับผม
ไปข้อที่หนึ่ง
เทพในเงาครับผม
ใช่เหรอฉากไหนวะเอาดีๆมัน
เออ นี่ไงฉากเปิดอ่ะ
กูก็ดูแล้วทำไมกูไม่รู้อะ
มันเพิ่งนอนเองนะ
เนี่ยคุณไม่จำไงคุณไม่จำคุณไม่จำไง
อ่า
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอ
เฉลยเฉลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะภาคไหนวะเฮียมันจำไม่ได้วะ
มันเปิดอย่างนี้เหรอวะ
เออกูจำไม่ได้
แต่เว็บแรกคล้ายๆซอสอาร์ต
กูไม่เห็นคนด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
นี่ต้นขา
คือมัน คือจำไม่ได้ว่าเนี่ยคือใครวะ
อ๋อไออ๋อเออจำได้ละไอคนที่เป็นอยู่ในโลกจริงอยู่อะ
ใช
ที่มันโด่นโจรลักพาตัวไปอะ
อ๋อ อ๋อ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 จำได้แล้วเดี๋ยวพระเอกมันไปบุกที่โกดังไง
อ๋อ บุกหลังโจรเออ
อ่า
เออจำได้ละ
ใช่
ใช่ใช่
ไปข้อต่อไป
ไปกันเลย
ย้อนแสงอะ รู้เยอะเหรอ
กูตกเลยได้ไหมล่ะ
รู้เยอะเหรอ
ทำไมมันเหมือนเกนจิวะ
เออเหมือนเกนจิเลยเรื่องอะไรอะ
เอาเลยนะ
เอาเลย
ไม่รู้อะ
ครับผมเชนโซแมนฉากที่เดนจิ
เฮ้ย
ตื่นมาเป็น
อ๋อที่ไอ้
เฮ้ย
ฉากเลย
ที่ที่
ใช่เหรอ
เออ
ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ย
เซนซอแมน เออ
เดียวโอ้ยดอยเหรอ
กูโคตรชอบดูอะมนุษย์เลื่อยอะจำไม่ได้ รู้ดิ
ไม่ไม่เคยไม่เคยรู้เลย
โอจิตา เป็น
ฉากอย่างนี้เหรอวะ
เดียวอะไรวะ
งั้นข้อต่อไป
ข้อต่อไป
ไม่รู้เลยว่ะ เอาจริงก็จริงก็จริง
รอเลยล็อกก่อนเลย
เฮ้ยมันมีโลโก้ข้างบนด้วยเห็นปะโลโก้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
เออมันเป็นชื่อเหรอ
อ๋อ
โอ้
Goblin Slayer
ก็คือถูกต้องครับ
เก่งว่ะ
เรื่องนี้ไม่เคยดู
ก็ตัวละครมันโผล่มาแล้ว
เรื่องนี้ไม่เคยดูมันเป็นแนวอะไร
dark มาก
ดักดัก
ส่วนเมื่อกี้คือนางเอกปะ
ใช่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 เป็นนางเอก
ก็ใช่นางเอกใช่นางเอก
หนุกไหมหนุกไหม
คือเกือบเกือบโดนเลยอะ
สนุกไหมได้ไปดูมั่ง
คือมันเป็นแนวแบบรุนแรงมากๆอ่ะ
รุนแรงคืออะไร
ตีตูดอ่ะตีตูดอ่ะ
อะไรรุนแรง
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่เออแบบมันจะให้เห็นว่าเออกอบลินแม่งโหดยังไงบ้างแบบมันเอาคนไปไปเป็นแม่พันธุ์หรืออะไรเงี้ย
แป๊ะ แป๊ะ
ไปตามไปตามกันไปตามไปดูกัน
มังงะ นี่มันเป็นนิยายด้วยเนี่ย
ไปดูกันไปดูกันข้อต่อไปเลย
เอาต่อไป
ไปต่อไป
ข้อที่สี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์
ถูกต้องครับ
เอ้
เย้หนุ่มเย็บหนุ่มเย็บหรือหนุ่มหนุ่มอะไรนะครับเมื่อกี้
โอ้ไม่ดูใจเลยหนุ่ม ไม่ หนุ่มเย็ด
อะไรนะครับเมื่อกี้
หนุ่มเย็ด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  เย็บผ้าเย็บผ้า
เออหนุ่มเย็บมาก
อ๋อ
เย็บผ้าเย็บผ้า
นะครับ
เจอไม่ได้เลยไอ้เย็บเย็บอ่ะ เพราะผมแพ้เย็บเย็บกันนะ
ไอ้เหี้ย
เออ โหหนุ่มเย็บผ้าว่ะ
แต่ไม่งี้เขาไม่พูดว่าเย็บ
เคย
แล้วเคยดูไหม
นะ
ฮะ
เคยดูปะ
ผ่านผ่านผ่านเคยเห็นชื่อแต่ไม่ไม่ไม่รู้เออ
มารินอ่ะรู้จักรู้จักมารินใช่ไหม
มารินมารีอะ
เรื่องไหนวะมาลี
มารีใช่ไหม
มารินมาริน
อืม
กูเคยเห็นเคยเห็นใน
แล้วแบบไปเจอนู่นก็เลยตัด
นิ่งๆอ่ะ
TikTok ใน TikTok มันผ่านแล้วมันน่าดูเว้ยแล้วมันมันสนุกมันน่าสวยใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่เคยไปดูจริง
ชุดให้ ใช่ใช่ภาพสวยน่าดูใช่
อ๋อ
เคยเห็นใน TikTok
อืมอืมไปข้อต่อไป
ไปข้อต่อไปเลย เฮ้ยอ่ะ
เอ้ย อะไรเรื่องอะไร stop เลยเป็นรู้แล้ว
กูว่ากูไม่รู้แล้วแต่ว่า
อ่ากดแล้วกดแล้ว
เอาไปว่าเอาเอาไปว่าสลามแล้วกันเรื่องสลาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สลามไม่ได้
ไม่ใช่นะ
เมื่อกี้มันเหมือนกอบลินเลย
เปิดอย่างงี้ สลามเปิดในโลกจริงก่อน
กอบลินมีเรื่องอะไรบ้างวะ
กูพอจะรู้แล้ว
สรุปก็คือผิดนะครับ
ครับผม
อ่ะดูต่อดูต่อ
อ่า
แรมกดเลย ไม่รู้แน่แล้ว อะไรอ่ะ กอบลินมีตัวอะไร ใครอ่ะ กูเคยดูไหมเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย เอ้ยอันนี้กูไม่เคยดูแต่เคยรู้แต่รู้
กูไม่เคยดู
เคยเห็นน่ะแต่ไม่เคยดูอ่ะ มันเป็นแบบแนวต่างโลกพระเอกเก่งเหมือนกันแต่ว่ามันแบบมันเหมือนแบบ skill หลายๆ skill รวมกันเปล่าวะใช่เรื่องนั้นเปล่าวะ
ไม่เคยดูอ่ะ
โอ้กูตายไปแล้ว
อ่ะกูตอบตอบเรื่องนั้นแหละแต่ไม่รู้ชื่อเรื่องอ่ะ
อธิบายใหม่อธิบายใหม่
ก็คือแบบมันเหมือนแบบทุกคนมันจะได้พรมาใช่ไหมแต่ไอ้พระเอกอ่ะมันจะได้พรขยะมารวมๆกันแล้วแม่งเสือกเก่งอ่ะ
เออ
ถือถือว่าให้ไปถูกต้องนะครับชื่อเรื่อง
เอ
โอ้ย
ว่า
อ
นายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลก
โกง
เออเออนั่นแหละ
โกง ไม่เคยดูอ่ะ
<laughs> เคยเห็นเคย
นายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลก
อืม
ไม่เคยดูอ่ะ โกง
<laughs>
ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
เมื่อไหร่เซียนจะได้คะแนนบ้างวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 คุณ
เอ้ยคุณคุณคุณเอ้ยคุณว่ะ
คุณเหรอลายเส้นใหม่ไอ้นั่นเปล่าวะเฮ้ย
เอ้ยคุณเอ้ยกูคุณจริง กูคุณจริง
เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้
กูคุณจริงแต่กูจำไม่ได้
ใจเย็นๆดู
เหมือนกูเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้
เอ้ยกูคุณใช่ป่ะ
วันพันแมน
เออใช่ใช่
ไอ้เหรอเอออะไรเนี่ย
ใช่
ถูกต้องครับ
เออ
กูว่ากูโคตรคุ้นอ่ะกูเพิ่งเพิ่งเห็นไป
เหี้ย
อะไรว่าอะไรวะเปิดแบบนั้นเลย
ใช่เปิดเมืองสงบสุข
เออ
เออเมืองสงบสุข
แล้วทำไมต้องดึงแขนดึงขากูวะ
เหมือนกูเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกลัวมึงได้คะแนน
<laughs> ทำไมก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
เออ
ไปเข้าต่อไป
ต่อไป
เฮ้ยเหี้ยแบ็คซู
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Black Clover
ถูกต้องครับ
ไอ้กูจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ คือรู้กันหมดอ่ะเอาจริงๆข้อเนี้ย
เออใช่สถานที่เนี้ย
โคตรเอกลักษณ์อะสถานที่หัวกะโหลกเมื่อกี้ แบล็คโคเวอร์เรื่องนี้โคตรหนุกเหมือนกัน
ใช่ใครก็รู้เรื่องเนี้ย
ใช่ใช่เป็นการ์ตูนแบบยังไงก็ต้องได้ดู
เออเออ เออแกก่อน
อ่ะเดี๋ยวขอขอดูเฉลยหน่อยกูบอกเลย เนี่ยใช่เลยนะมันจะเปิด
เออไอ้เหี้ยที่กูก็รู้ไอ้สัตว์
มันจะเปิดด้วยจักรพรรดิเวทมนต์เลย
ยังไงก็รู้อ่ะถือกิมมัวขนาดนี้
ใครก็รู้เลย
บูโดกับเอ้ยไม่ใช่บูโด ยูโน่กับ
ยูโน่
แอสตา
อ่าข้อต่อไป
อ่า
อะไรอ่ะ
ไม่ทันเหรอ
stop ดิ stop ดิ
ยูสตาร์วอสตีม
ไม่ใช่เหรอ
สตาร์ออนไลน์
ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เก่าจัดเก่าจนกูลืมไปหมดแล้ว
อ่ะดูคำตอบ
ภาคไหนเนี่ย
จริงๆกูจำสาวได้
อ๋อจำสาวได้อ๋อไอ้ภาค
มันเปิดในเกมเลยเหรอ
มันเป็นภาคหลังๆแล้วไม่ใช่เหรอ
ภาคแรกเลย
เปิดอันนี้คือภาคแรกเลยเหรอ
ภาคแรกเลย
ไม่จำไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ดูนานเกินนะ
ไม่เหรอ กูลืมหลงลืมขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมัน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 เปิดไว้อยู่ในเกมเลยเหรอจำไม่ได้แต่ว่าโคตรหนุกบอกเลยซอสอาร์ต
อ๋อเหรอ แล้วคือเมื่อก่อนไอ้เรื่องเนี้ยคือไม่ได้ดูแบบตามแบบสื่ออะไรเงี้ยดูโทรทัศน์อ่ะ
แต่สนุกเปิดไง
<laughs> กูนั่งเบียวทำหน้า
อืม
<laughs> ฟันยังไงใต้ทีวี
เออท่ามันอะ
ฟันต้นไม้ฟัน
ตาเบิร์ด
ของจริง ท่ามันอะ
ไปข้อต่อไป
เฮ้ยเดมอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดมอน
ดอกพี่ข้าศูนย์
ไอ้เหี้ย
เดมอนใช่เดมอน
ลาบอลี
ไอ้เหี้ย วันเรียนรับแพ้เหรอไอ้เหี้ย
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเซนได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย
กูรู้หมดแล้วแต่กูกูให้ไง
อ๋อ
คือมันไม่ทันเว้ยรู้แต่มันไม่ทัน
ได้ได้ ได้สักคะแนนยัง
ฮะสนุกสนุกเรื่องนี้เอกลักษณ์เปิดเรื่องอ่ะคือเอกลักษณ์เลย
ใช่ อ๋อเหรอจำไม่จำไม่ได้
เมื่อกี้มันเปิดมาอยู่ในท่ามกลางหิมะเลย
พูดได้แค่คำว่าหนุก
ขอขอดูเฉลยเต็มได้ปะ
อ๋อเออใช่ไปเลย
โอ้แต่งานภาพเขาสวยขึ้นนะครับเนี่ยแบบเนี่ยล่าสุดที่ลงโรงเนี่ยสวยป่ะ
อ๋อเอออลังการอลังการตาแตกเลยอะ
เออ วันนั้นก็สวยอยู่แล้วนะวันนี้สวยกว่าเดิม
อากาศา อากาศาเนี่ย
อืม
ไปขอต่อไปเลย
ต่อไป อะไรอ่ะ
วันพีซ
เฮ้ยเออต้องทำอย่างนี้แหละไอ้น้อง
เฮ้ย ตื้อดื้อดื้อดื้อฟรีเลน
ดื้อดื้อ
ใช่เหรอ
ฟรีเลน
ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ยมันจำมันจำแต่ซาวเลยอะ
อ่ะ
<laughs> มันจำซาวเปิดอย่างเดียวเลยอะไอ้เหี้ย กูไม่รู้เลย
อ่ะดูเฉลยดูเฉลย
ทำไมมันดูเหมือนวันพีซเลยเหรอ
กูตอนแรกกูนึกว่าแบบไอ้เกี่ยวแบบเทพๆอะไรเงี้ย
อัสเกโด
มันเปิดอย่างนี้เลยเหรอเป็นแผนที่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เปิดเป็นแผนที่
อ๋อ มันจำได้ไงวะ
จำไม่ได้วะ
สาว
อ๋อเออมันมันได้ยินซาวตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้ออะสีไฟ
เออ
เป็นสายเป็นสายซาวไงครับเออ
เออว่ะ มัน
อ๋อนี่ไง
ก็อ๋อ
รู้ละรู้ละรู้ละมันโผล่โผล่หน้าฟรีเลนรู้ละ
ถ้าถึงตรงเนี้ยกูน่าจะรู้ ต้องรอนานหน่อย <laughs> คุณถึงจะรู้อ่ะ
เออ ให้เห็นภาพไอตอนฉากท้ายที่มันสู้เงาตัวเองอะ
อ๋อที่มันสู้กันใช่ไหมเออใช่ตอนตอนสู้เรื่องเนี้ยเดือด
สู้เงาตัวเองอะภาพนั้นสวย เออ
เพราะว่าเรื่องนี้ใช้ ทู ดี ทั้งเรื่องเลยนะไม่มี ทรี ดี
อันนี้รู้ได้ไง
อ๋อเหรอวาดวาดมือเหรอ
คุณรู้ได้ไงครับ
เพราะว่าเพราะว่าคุณเขามีเคลียร์อนิเมะมาเฉลยครับแบบเป็นเบื้องหลังแล้วไม่มีการใช้
อ๋อ
ทรี ดี นะอย่างมากใช้ ทรี ดี คือดราฟแล้วก็วาดทับอยู่ดียังไงก็คือ
เออเออเออ
ทู ดี
ก็คือวาดวาดมือหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่วาดมือหมดเลย
อืมอืม ไปดูกันเยอะๆบอกเลยเรื่องนี้หนุก
ช่วงนี้ก็ on แล้วนะครับเนี่ยเพิ่งมา
เออ
กำลังจะ on แล้วก็รอดูกัน
มกรา
อืมใช่ใช่ช่วงนี้จะ
เออ
on แล้ว
ไปข้อต่อไป
ไปเข้าไปเลย
ข้อต่อไป โอเค กูให้
กูไม่รู้เลยอ่ะมันกูไม่รู้เลยว่ารู้อีกแล้วเหรอ
เรื่องอะไร
บอกกูไม่รู้กูเลยให้
<laughs> ยอม
เอ้ยขอขอขอดูยาวๆก่อนดิขอดู
เอ้ย
ขอดูยาวๆเลย
ยาวๆก่อนขอดูยาวๆก่อน
อะไรอะอะไรวะเนี่ย อะไรอะ เหมือนเป็นเงาอะ
ว่ายากแน่เลย
กูรู้รอดูรอดู
เพราะเราคือโคตรไร้ร่าง ฮะ
ขอลองกดนะ
เออเอาตอบดิ
ตอบมั่วๆบีเทพมรณะแล้วกัน
ใช่เหรอ
อ๋อเออเออว่ะไอ้เหี้ยเออ
อ๋อเห็นวิญญาณ
มันดูภาพเก่าๆดูมีวิญญาณด้วยอ่ะ
บีด มันเป็นบีด ใช่ใช่บีดมันจะเป็นร่างไอ้ตัวนั้นมาก่อนแล้วค่อยไปเจออิจิโกะเออฮอลโลมาก่อน
เออ ฮอลโลป่ะฮอลโล
ถูกต้องครับ
โอ
เออไอ้เหี้ย
้ย
ผมผมจะพูดเลยให้นะครับผมผมไม่เคยดู
จำได้เหรอ เออกูจำได้อะเมื่อไหร่เบสจะได้คะแนนอะ
ถ้า ฮะ เมื่อนั้นนะ ไม่รู้หลายเรื่องแต่มันตบไม่ทัน อี พี นี้ก็คือกูจะตั้งใจมากขึ้นกูจะตั้งใจมากขึ้นอ่ะกูจะตั้งใจมากขึ้นอ่ะ
เซนมือเร็วมากเลย
เซนมือเร็วใช่ไหม
เออ
ปกติใช้มือบ่อยไหม แปลว่าใช้มือบ่อยใช่ไหมน่ะคุณอ่ะ
ผมเชี่ยวชาญในการใช้มือนะ
แต่แต่ก็ว่ามึงได้ใช้มือบ่อยมากกว่าอีกนะ
อ๋อ ผมก็บ่อยเหมือนกันผมชอบแบบอย่างเงี้ยผมชอบทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วทำไงต่อ
ทำอย่างเงี้ยคือพูดใหม่ไงชอบพูดใหม่
อ๋อที่พูดอะไร
คือคือคือพูดใหม่บ่อยเว้ยเป็นพิธีกรอ่ะพูดใหม่บ่อย พูดใหม่บางครั้งร้องเพลงก็อย่างเงี้ย ร้องเพลง
อ๋อ
เออเอ้าเอ้าจะหาว่าโม
แล้วแล้วถ้ามีสองไมค์อ่ะ
กูจะสองไมค์ทำเหี้ยอะไรข้อต่อไปเลย
นี่จะรวยอะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เลย
Attack on Titan ถ่ายพวกไททัน
อ้าวเหรอมันโผล่อย่างงี้เหรอ
ใช่มันจะเป็นแบบฉากเปิดของไททันหกสิบเมตรก่อนดีกว่าแพ้
ถูกต้องครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเปิดด้วยนกเลยนะ
ใช่มันจะเป็นนกแบบค่อยๆ
จำไม่ได้
อ่าไปดูเฉลยดูเฉลย
แล้วมันจะแพนให้เห็น ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยเห็นตรงตารู้แล้ว
เวลาเส้นก็เอกลักษณ์เรื่องเนี้ย
เออลายเส้นเอกลักษณ์
ภาพโคตรสวย
แล้วแล้วท่านหกสิบเมตรก็โผล่มา
เอาจริงนะเมื่อไหร่จะแย่งตอบพวกกูบ้าง
แย่งแล้วแย่งแย่งเยอะแล้วไปย้อนดูได้แย่งเยอะแล้ว ไม่รู้อะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้โอเค
พร้อมต่อไป
ข้อต่อไป
What the fuck มึงห้ามแต่กูไม่ห้ามไอ้เซนบ้างวะ
แขนกูถึงมันไหมล่ะไอ้เหี้ย
ตบเอาตบเอาไหนอ่ะ
ต่อไปแล้ว
อ่ะต่อเลยต่อเลย
เอาต่อเลยต่อเลย
ซอมบี้ร้อย
อ๋อเออว่ะไอ้เรื่อง
ทำหนึ่งร้อยอย่างเออก่อนเออ
ทำหนึ่งร้อยอย่างก่อนก่อนเป็นซอมบี้
ถูกต้องคร
เอัอ
บ อ่าดูเฉลยดูเฉลย
มันมีอ๋อมันเปิดอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านมังงะเหมือนกันแต่ไม่ได้ไม่ได้ตามใน
ลองตามเอง
ไอ้ยภาพมันก็สวยอยู่นะ
สวยมากโคตรสวยดูดิเห็นไหมงานภาพ
เออภาพสวย อนิเมะเปิดอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เปิด กัน
เรื่องเนี้ยแม่งพีคตรงฉลามแม่งเป็นซอมบี้ไอ้เหี้ยแล้ว
มันมีพลังอะไรกันปะ
ไม่มีไม่มีเป็น
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอเป็นเหมือนเหมือนซอมหนังซอมบี้เลย
แค่คนนี่ซอมบี้ แต่มีการพลิกแพลงของตัวละครเอกที่มีมุมมองที่บวกมากๆเฉย
หรอ
ทั้งที่โลกแตกไปแล้วมึงแบบอยากใช้ชีวิตอะไรเงี้ยอยาก
เออ
ถ้าถ้าตีความพระเอกคือคนที่อยากจะหลุดกรอบจากตัวเองตอนที่
ทำอะไรหลายๆอย่าง เออเออ
เออ
ทำงานปกติอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ใช่
ก็เลยพยายามมีความสุขในโลกซอมบี้
ข้อนี้เซ็นได้คะแนนไป เย้ ข้อต่อไปเลย
この物語はフィクションである。
อ่ะข้อนี้กูให้
この物語はこの世の大抵は
เหมือนคอนเสิร์ตเลยวะ
กูรู้ เอาไปเลย
โอ้ยเซฟมันรู้อยู่แล้วอ่อนให้แยะ
เอาไปเลยครับเอาให้เลยครับเอาให้เลยครับ
โหจินโนไออ่ะ
ถูกต้องครับเออ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ
เออนั่นแหละจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่รู้ชื่อตัวละคร
この物語はフィクションである。っていうか、
แม่เด็กมันเต้นอย่างเงี้ย
この世の大抵はフィクションである。
เด็ก
ยกตูดไหมครับเด็กยกตูดไหม
น่ารักอยู่นะ
เคยดูไหม
ไม่เคยอันนี้มันเป็นแบบคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยปะ
ไม่ไม่ไม่ครับมันเป็นชีวิตของอ่าเขาว่าไอดอลคนหนึ่งที่
ไม่ไม่
เออ
มีลูก
เออเอาจริงมันค่อนข้าง dark
ใช่ใช่
เหรอ
<laughs> เรื่องมันค่อนข้าง dark แบบมัน
มันมีแฟนตาซีผสมความจริงอยู่
อันนี้คือนางเอกเลยใช่ไหมที่ผมเมื่อกี้นางเอก
ไม่ใช่เป็นแม่ของ
ไม่ใช่ เป็นแม่ของตัวละครเอกคู่ในอนาคต
ตัวละครเอกใช่
ข้อต่อไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนกูคุณเฮ้ยขอนึกก่อน
เฮ้ยจะจะห้ามกูดิ
ขอนึกก่อน
ห้ามพี่ไอ้ไหนวะ
ขอนึกก่อน ขอนึกก่อน เฮ้ย
สลามเกิดใหม่ก็เป็นสลามไปซะแล้วอ่ะ
เออ
ถูกต้องครับ
ไอ้มันชอบห้ามกูอ่ะเป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นอะไร
เปิดมาเป็นวงวงวงเวทอะวงเวทมันมี
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้อ่ะ
วงเวท
ไม่ได้ดูสลาม
อ๋อ
วงเวทมันมีไม่กี่เรื่องหรอก
แต่แต่ที่รู้อะ
ใช่แต่เนี้ยจำได้คือเป็นฉากของมันชื่อตัวละครที่เป็นเจ้าของร่างของริมารุอ่ะ คือมันเหมือนเขาเรียกอะไรช่วงสงครามโลกอ่ะ
มีทุกอีพีอ่ะ
แล้วเหมือนแล้วเหมือนมันจะตายอ่ะใช่ไหมมันก็โดนแบบอัญเชิญไปอีกโลกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปเป็นร่างสถิตของอีฟิ
อ๋อเหรอ ข้อต่อไปเลย
แล้วต่อไป
เฮ้ยโลก
เฮ้ยมันเอ้ยมันเป็นอะไร
จับมือกันแล้ว
地球上の誰かがふと思った。
อ่ะเฮ้ย อ๋อ
ปรสิตเพื่อนรักกำเนิดโลก
เออใช่
เออปรสิตเฮ้ย
ใช่ใช่ลายเส้นใช่เลย
ไอ้เหี้ย
ลายเส้นใช่เลย
ถูกต้องครับ
เออ
เย้
เอา
เรื่องนี้กูโคตรชอบ
ใช่ใช่กูก็ชอบ
ทำไมจำได้อ่ะ
ผมชอบดูเรื่องนี้มากสมัยก่อน
ก็ชอบเหมือนกันไม่เห็นจำได้เลย
เออคุณคุณเคยจำบ้างหรือเปล่า ไปการต่อ
เขื่อนนะ
เปิดมาเขื่อน
เปิดด้วยเขื่อนเนาะคืออะไรแล้วน้ำไหลแค่เลนเดียวนะ
ไม่มีน้ำขยับด้านล่างนะ
ฮะ
มิสกิที่อยู่มสามทับสาม
มิสกิ
Another
อะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
Another
ถูกต้องครับ
คะแนนแม่งอยู่ที่มันคนเดียว
เออกองเลยกองเลยจัดอะ
เอากระโดดไปที่ผมกระโดดไปที่ผมรวยแล้ว
แต่แต่เบสเมื่อไหร่จะได้ที
ได้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
หน่อยดิ
มันมีมันมีคะแนนแบบว่าคนสำหรับคนที่ไม่ตอบเลยอ่ะ คะแนนพิเศษอ่ะ
เออ
ข้อหน้าข้อหน้าพวกผมจะให้เบสตอบก่อน
ผมจะไม่กดตอบผม
เฮ้ยมันดูถูกกันนี่หว่า
ให้มันกดก่อนเลย
เออ
กูไม่ยอมมันดูถูกกัน
ได้
ต่อไป
ต่อไป
นะ แย่แล้วแย่แน่ ภาคแห่งไปซูบารุโอ้โห
โอ้โหชัดขนาดนี้อ่ามึงดูไปเรื่อยๆเพราะเรารู้อยู่แล้ว
เอออะไรโลโลนี่แหละ
คนไปอ่ะ ตบเหรอ
ตอนนี้ไม่เคยดูอ่ะ
แล้วกูตบเหรอ
ไออ๋อรีซิโร่
เออ
ถูกต้องครับ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงเป็นแนวไง
พูดงี้ดีกว่าพระเอกเป็นคนธรรมดา
เออ ใช่
ที่อยู่ร้านสะดวกซื้อแล้วทีเนี้ย คือแค่เดินจากจากร้านคิดภาพแล้วกระพริบตาแล้วลืมตาปั๊บ
เออ เป็นต่างโลก
แม่งเปลี่ยนโลกเลย
ใช่
งงแล้วเพจมันมาในธีมที่แบบเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
แล้ว อืม ใช่
ที่ทุกคนแม่งมีพลังพิเศษ
แต่พลังของพระเอกอะก็โกงเหมือนกันคือ
ก็ก็มี
มันฆ่าไม่ตายถ้าตายแล้วมันจะไปเกิดใหม่แบบ
ใช่
ในการย้อนอดีตกลับไปอะแบบแก้ไขได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่กระพริบตาข้ามโลกเมื่อกี้คือช่วงแรกๆเลยปะ
อืม มา
ใช่
ช่วงแรกเลยครับเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ยเอาจริงๆไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าพลังพิเศษแล้วกันเรียกว่าเป็นคำสาปติดตัวที่เด็กโดนแต่พลังพิเศษจริงๆมันคือความมืดแต่ว่าใช้ปุ๊บแล้ว
ใช่ใช่ เออเป็นคำสาป คำสาป
energy หมดล่วงลงลงไปนอนกับพื้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรื่องนี้คือสนุกปะ
สนุกมากแต่
สนุก
โอเคโอเค
ว่าต้องทนกับความที่พระเอกเป็นคนธรรมดานิดนึงเพราะว่า
มันมันเป็นคนจริงๆอ่ะ
เหรอ
<coughs> มันทำให้เห็นคนจริงๆเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
พลังพิเศษคือการตายทุกทุกการตายกระทบต่อจิตใจ
อ่ะลอง
ไม่เคยดูวะเสียดายวะ
ต้องลองไปดู
ลองลองไปดู
ไปอยู่ไหนมาวะดูนะ
นั่นสินั่นสิ
<laughs> ลองดู
ข้อต่อไป
เอาต่อไป อ่ะเบสก่อน
เชิญ
เอาเลยเพื่อน ซีซีเครื่องหมายหมายเลขสองศูนย์สามมีรายงาน
โอ้โหมันขนาดนี้แล้ว
ในคน
ทำไมมันเหมือนเรื่องไอ้นั่นเลยวะ
กูต้องรู้แล้ว
กูกูอะไรอ่ะกูกูกู โตเกียวกู
ใช่เหรอ
เออ
โตเกียวกูล
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอ
เออ
ก็เปิดอย่างนี้เหรอวะ
ตุกูกูอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย
มันเปิดด้วยมันมันเปิดด้วยหมายเลขอะไร
น่ะ เนี่ยเห็นยังไงก็รู้แล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ
จำไม่ได้
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยหลอนแล้วเนี่ยเนี่ย เห็นไหมกูนเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เออชัดเจ๋วเลย
หมดแล้วครับ
อ๋อ สนุกเลยเอ๊ะเบียร์ได้หนึ่งคะแน
เฮ้
น
ยินดีด้วยครับโอ้เก่งมาก
กูได้หนึ่งคะแนนแล้ว
แล้วเป็นข้อท้ายด้วย
สรุปคะแนนนะครับตอนนี้เซนมีสิบคะแนน อันแปดคะแนนและเบสหนึ่งคะแนน
มือตบมือ
เก่งมากครับ
แล้ว
หนึ่งคะแนน
และไอ้ข้อท้ายนี่
อ่ะมอบรางวัลเลย
อ้
มอบรางวัลมอบ
เออ
าว
รางวัล
ว่ามีรางวัลด้วยว่ะ
อุ้ย เงินของบริษัท
รางวัลนี้ ขอมอบให้กับเซน
เป็นเป็นผู้ชนะ
ยา
เย้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราพอเราเลิกกล่องให้มันเราไปปล้นแม่งเลย
ไม่ได้
ถือห่าง
อันนี้จะเอาไปตั้งโชว์หรือไปขายต่อไหม
ขายต่อยอมยอม
รายงาน
เอาไปตั้งโชว์ตั้งโชว์
อี พี สามวันนี้ของเราก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีพีสี่
ฝากช่องทาง
ห้า หก ต่อไปถ้าอยากให้มีแขกรับเชิญก็หางบมาให้ผม
ตอนนี้ก็เจอหน้าพวกเราไปก่อนครับหน้าเดิมๆขึ้น
เจอหน้าผมไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามช่อง
ช่องตลอด
ขึ้นขึ้นมา
ตอนตอแท็กรายการเราออนวันไหนบ้าง
แตก ตอนทุกวันอาทิตย์ครับผมช่วงห้าโมงเย็นฝากติดตามมาด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยถ้างั้นเรา กูจะพูดเหรอ
เราขอลาไปก่อน
ถ้างั้นเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ